สวัสดีครับวันนี้นะครับ koi to you นะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับงานส่งมอบบ่อปลาคาร์ฟนะครับ พร้อมระบบบ่อกรองที่เราสร้างไว้นะครับ บ่อนี้บ้านคุณฟ้านะครับ หมู่บ้านคาซ่าวิววงแหวนรามอินทรานะครับ นี่นะครับ บ่อนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ติดสวนนะครับ มองออกมาสวยมากนะครับ บ่อนี้เรา <coughs> ดีไซน์นะครับ ตอนแรกตรงนี้เป็นพื้นที่โล่ง เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คุยกับคุณฟ้านะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ ว่าอยากได้บ่อแบบไหนอะไรไงนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ ว่าอยากได้แบบนั่งอยู่ข้างในตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องรับรองห้องนั่งเล่นนะครับหันออกมาเนี่ยเราอยากเห็นบ่อปลาตรงนี้ แล้วก็มีน้ำตกเราก็เลยดีไซน์น้ำตกไว้มุมนี้ ซึ่งไว้อย่างนี้เพื่อให้มันไหลมาทางนี้ เวลาเรามองจากมุมเนี้ยต่างๆ สังเกตนะครับ มองมุมนี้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  หรือว่าจะเป็นข้างบนห้องนอนก็ตามเนี่ยจะเห็นน้ำตกหมดเลยนะครับ จะเห็นน้ำตกที่ไหลเข้ามาตรงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งเวลามองเนี่ยมันจะสวยงามมากนะครับ ต่อมานะครับที่เราดีไซน์เนี่ยมันมีน้ำตกก็จริงนะครับ แต่เราจะทำยังไงก็ตามให้เห็นไหมครับ น้ำไม่ค่อยกระเพื่อมมองเห็นปลาชัดเจนเนี่ยนิ่งละนี่ถ้ามีปลาเนี่ยสวยเลยนะครับ มองเห็นแน่นอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ม่านออกซิเจนอยู่ใต้แนวนี้นะครับ ใต้แนวนี้นะครับ แต่เรามีตัวม่านออกซิเจนเนี่ยเยอะนะครับ อยู่ใต้นี้เยอะๆนะครับ เราไม่ได้ใส่แค่เส้นเดียวนะครับ แล้วก็มีม่านน้ำตกไหลลงมานะครับ ไหลมาตรงนี้ ไหลมาทางเดียวปุ๊บ ตรงนี้มีปลาอยู่เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจานดึงผิวหน้าน้ำสองจานนะครับ คอยดักผิวหน้าน้ำคอยดึงขี้ปลาอ่าดึงเมือกปลาดึงอะไรต่างๆ เข้าสู่ระบบบ่อกรองนะครับ เห็นไหมครับ ดูดดีมากเลยนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวผมวนกลับไปตรงนี้อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำตกซึ่งอยู่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ เราก็เลยดีไซน์ว่ากลางคืนเนี่ยเราไม่อยากให้เสียงดังไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ เราก็เลยตั้งเป็นระบบ timer เปิดปิดไว้กลางคืนก็ปิดน้ำตก น้ำตกตัวนี้เนี่ยมันคือตัวที่ run จากความใสสะอาดจากบ่อกรองเนี่ยน้ำใสสะอาดจากบ่อกรองสู่ออกไปสู่น้ำตก เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สามทางอีกช่องอีกข้อหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ไปปล่อยออกไว้ด้านล่าง มันสลับการทำงานกันนะครับ จะมีปั๊มสองตัวอยู่ในช่องกรองนะครับ เสร็จปุ๊บน้ำ run มาปึ๊บเจอ skimmer นะครับ เราก็ดีไซน์อย่างนี้ต่อเลยครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อกรองเป็นแบบตัว L เห็นไหมครับ เป็น L นะครับ เพราะว่าเรา มันมีเนื้อที่ตรงนี้พอดีเวลาเราเดินเข้าห้อง เราก็เลยดีไซน์เป็นตัว L เริ่มต้นเนี่ยตรงนี้เราก็เป็นช่องเอาไว้ตกตะกอนช่องแรกเนี่ย จะเป็นช่องสะดือบ่อที่น้ำจากบ่อใหญ่เข้าสู่ระบบบ่อกรองนะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ เราจะมีท่อบล็อกสะดือไว้ไว้รอ standby ให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอ่าตัวลูกลอยนะครับ เอาไว้เติมน้ำเวลาน้ำพร่องนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปรงพู่นะครับ เอาไว้ดักตะกอนใบไม้เศษตะกอนหยาบๆนะครับ ไม่ได้แบบดักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมานะครับสองช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว filter mat นะครับ นี่นะฮะ filter mat ของเราเนี่ย เราตัดเป็นแผ่นชนแผ่นนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันดักได้ดีขึ้น เวลาล้างก็ล้างง่ายนะครับ น้ำเสาะซะซะลงไปได้เลย จะมีออกซิเจนอยู่ทั้งสองช่องนะครับ เอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ ต่อมาเนี่ยน้ำผ่านช่องกรองเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น ยู วี เห็นไหมครับ ยู วี เนี่ยเราจะขวางไว้อยู่ตรงนี้ เพื่อให้น้ำเนี่ยก่อนที่จะไปเจอปั๊มน้ำปั๊มน้ำจะอยู่ตรงนี้ มันก็จะดักไว้อยู่นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าระบบ ท่อชักน้ำทิ้งแล้วกัน เวลาเราจะล้างกรองเนี่ย มันจะลิงก์จากช่องกรองทุกๆช่องมา แล้วก็ ผมดีไซน์ไว้แบบนี้นะครับ จะมีท่อฉีดล้าง นะครับ ท่อฉีดล้างซึ่ง ซึ่งคอยฉีดล้างเวลาเราล้างกรองเนี่ยมันจะล้างง่ายๆนะครับ คือเราบล็อกสะดือเสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะมีปั๊มดูดน้ำทิ้งดูดทิ้งออกไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บเราก็จะมี การฉีดล้างนะครับนี่ครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มฉีดล้างสมมติเนี่ยเราจะฉีดล้างแปรงผู้เราก็ ไล่ฉีดเลย น้ำพวกนี้มันจะหายไปนะ มันจะไม่เต็มแบบนี้มันจะยุบยุบยุบลงไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มาโผล่ที่ช่องท่อชัก เพราะเราจะชักท่อพวกนี้ออก นะครับ ช่อง filter mat ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ เป็นอ่าพอล้างช่องนู้นสะอาดถูกไหมฮะ นี่เราก็มาเปิดวาล์วตรงนี้ปุ๊บ ฉีดล้างอีกเห็นไหมฮะนอกจากความสวยงามของบ่อนี้แล้วนะครับ เรายัง เน้นใส่ใจในเรื่องการทำความสะอาดการดูแลรักษา ซึ่ง จริงๆ สามารถดูแลรักษาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ หรือจะจ้าง service อะไรอย่างเงี้ยได้หมด ซึ่งง่ายดายไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องยกขึ้นมาฉีดล้างแล้วนะครับ เราก็ฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีท่อฉีดล้างอีกท่อหนึ่งเอาไว้สำหรับ ขี้เลนอะไรต่างๆที่อยู่ในบ่อเกลอะเนี่ยมันจะตกหลุมซำใช่ไหมเราก็ ฉีดล้างเข้าไปให้น้ำขี้เลนอะไรต่างๆตกเข้าไปในหลุมซำตรงนี้จะมีหลุมซำแต่วงมันก็จะดูดทิ้งดูดทิ้งท่อระบายน้ำไป นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือระบบฉีดล้าง มีให้ทั่วทุกบ่อนะครับ เห็นนะฮะมองจากมุมนี้ก็สวยนะครับ พอเสร็จระบบฉีดล้างเสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จจากระบบฉีดล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบ ไฟนะครับ ว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ขอโม้ตรงนี้หน่อยนะครับ ฝาบ่อนะครับ เราใช้สแตนเลสนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับโครงบ่อตรงนี้เนี่ยจริงๆคือลูกค้าอัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็นระบบ ฝาสแตนเลสไอตัวโครงอะสแตนเลสแล้วก็ตัวฝาไม้เนี่ยเป็นไม้พาร์ทวูดซึ่งรับประกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ตัวนี้มันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เปิดน้ำหนักเบาสามารถเปิดเองได้ อย่างที่สองเนี่ยไม่แตกไม่หักไม่อะไรทั้งนั้น แล้วก็มีความทนทานเพราะทำจากโครงสแตนเลสสังเกตนะครับ เราจะทำประมาณสามชุดเนี่ยหนึ่งสองสาม ยกทีเห็นไหมครับ เวลาเปิดเนี่ยยกได้นะครับ เราไม่ได้ทำเป็นแบบ แผงยาวเป็นสิบ สิบสิบชิ้นทีสิบชิ้นทีนะครับสามแผ่นเนี่ยกำลังดีนะครับ เวลาเรายกเห็นไหมฮะ ยกเองได้สบายมาก นะครับ นี่ก็คือตัวงานระบบกรองของเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวระบบ ไฟนะครับว่านอกจากการเปิดง่ายดูแลง่ายแล้วนะครับ เราก็มี การฉีดล้างอะไรต่างๆที่ง่ายดายนอกจากนี้เนี่ย ยังมีตัวระบบ ไฟ ซึ่งเราก็ติดมาให้เต็มที่นะครับ คือตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตู้คอน sumer แล้วกันที่มันสามารถเวลา ไฟรั่ว ไฟช็อตอะไรต่างๆกับเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันก็จะ trig ของมันเอง ถูกไหมฮะ ตรงนี้มันก็จะตัดตัดของมันเองไป เราก็จะได้รู้ว่าตรงไหนอันตรายไหมอะไรเงี้ย ก็มีความปลอดภัยกับ ผู้ใช้งานเองนะ ต่อมาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ timer ตัวนี้มีหน้าที่คือสลับการทำงานระหว่างปั๊มน้ำตกกับปั๊มรันระบบที่แอบอยู่ใต้ม่านน้ำตก นะครับสับกันเช้าเย็นนะครับ กลางคืนก็เงียบๆ กลางวันก็มีน้ำตกสวยงามให้เราดูนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมี ชุดสำรองไฟนะครับ บ่อนี้จัดเต็มนะครับ มีชุดสำรองไฟเนี่ย เวลาไฟดับไฟรั่ว เอ้ยไม่ใช่ไฟรั่ว เวลาไฟดับนะครับ ก็จะมีออกซิเจนตรงนี้ ทำงานให้กับปั๊มลมออกซิเจน ตรงนี้เราก็จะมี กล่องนะครับ เอาไว้สำหรับ ปิดซ่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้เห็นนะครับ จะได้ดูเป็นความเรียบร้อยนะครับ นี้เป็นไม้พลาสวูดเช่นเดียวกันนะครับ เราเปิดออกมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับก็จะมีแบตเตอรี่สำรองอยู่นะครับ อยู่ไว้สำหรับเวลาเครื่องสำรองไฟมันดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้แปลงไฟให้กับปั๊มลมออกซิเจนของเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นปั๊มลมรีซัน แอล พี ร้อยก็แล้วก็รีซัน แอล พี หกสิบ นะครับ คอยให้ออกซิเจนในระบบกรอง แล้วก็ออกซิเจนในบ่อปลานะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้พลาสวูดไว้ปิดสวยๆนะครับ เวลาเราปิดไปก็เนียนเลยนะครับ เดี๋ยวปิดได้เลยครับผม นี่นะครับ เวลาปิดก็เห็นไหมครับ ดูเรียบร้อย นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ บ่อสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจสร้างบ่อนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at sign koi to you นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหก นะครับ ห้าสี่ห้า ห้าสี่สามสี่ นะครับ นี่นะฮะ เราจะได้บ่อ ปลาออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ เข้ากับตัวบ้านนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูมุมนี้ก่อน เห็นไหมฮะ มองมุมนี้ สวยไหมครับ เวลาบ้านเรามีบ่อปลาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านเนี่ย แล้วน้ำเสียง ไหลรินเบาๆนะครับ ไม่ดังมากอะไรต่างๆ เนี่ย ระบบดูแลรักษาง่ายเนี่ย เราก็จะดูมีความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ ทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ พวกนี้นะครับเราสนใส่ใจในเรื่องการออกแบบทิศทางของม่านน้ำตกเนี่ย เราต้องการให้เวลา ลูกค้าเวลานั่งอยู่ในบ้านทุกอย่างเนี่ย ได้เห็นทุกมุมนะครับ เราจะไม่ให้เห็น มุมใดมุมเดียวพอนะ ผมว่าพยายามเราให้มันหามุมอย่างเงี้ย มัน มันเปิดโอกาสให้เราทำให้เห็นได้ทุกมุม เราก็ต้อง ทำไว้นะครับ เวลามอง ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีชิงช้านะครับ ลูกค้าซื้อชิงช้ามาใส่ นั่งดูปลานะครับ กลางคืนสวยๆแน่นอนนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับ koi to you นะครับ งานสร้างบ่อปลานะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ koi to you นะครับ